เมื่อรู้ว่าใกล้จะมีเคราะห์ ควรรีบเร่งทำกรรมดีไว้อย่างต่อเนื่อง นอสตราดามุสเมืองไทยได้กล่าวไว้ อย่างไรก็ตามนอสตราดามุสเมืองไทยก็ได้กล่าวว่า การพยากรณ์ดวงเมืองปี 2565 นี้ แม้จะมีคำทำนายที่ค่อนข้างจะร้ายแรง แต่จะขอเตือนเหมือนปีก่อนว่า เราอย่าหลงเชื่อจนงมงาย เพราะวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้เป็นหลักในการให้คำพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นเพียงความคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ที่สำคัญไปกว่านั้น คุณจะต้องยึดถือผลกรรมในภพชาติปัจจุบัน ยึดมั่นในผลของการกระทำ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เมื่อรู้ว่าคุณจะต้องมีทุกข์เกิดขึ้น ก็ขอให้มุ่งสร้างแต่กรรมดี ละเว้นกรรมชั่วเสีย อีกทั้งขอให้ยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง ซึ่งจะอำนวยผลดีให้แต่ถ้าหากคุณเป็นบุคคลประเภทที่คอยตั้งหน้าตั้งตาแต่จะกอบโกยความสุขเกษมเปรมปรีให้กับตนเองแต่ฝ่ายเดียว โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหายซึ่งจะเกิดขึ้นต่อผู้อื่น ก็ขอให้พึงสังวรเลยว่า คุณจะต้องประสบกับความหายนะที่ไม่อาจจะแก้ไขหรือช่วยเหลือได้เลย ตัวคุณเท่านั้นที่จะช่วยตนเองได้ และอีกนานไหมกว่าคุณจะหลุดออกไปจากเขาวงกตนั้นได้ หลังจากที่นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรัจจะ นวลอยู่ ได้ทำนายดวงเมืองสุดสยองไป ทั้งภัยพิบัติโลก เชื้อร้ายกลายพันธุ์ การเมืองบ้านเมือง ม็อบ วิกฤตเศรษฐกิจ การเงินฝืดเคือง ประชาชนล้มตาย ภัยพิบัติทั่วทุกภาค วันนี้ทางทีมงานคนอ่านข่าว จะขอย้อนคำทำนายของนอสตราดามุสมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกรอบ ในเดือนสิงหาคมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยและโลกใบนี้ของเราบ้าง เดือนสิงหาคมปี 2565 ระวังเรื่องโรคระบาด ความขาดแคลนทั้งเดือน เตือนนักการเมืองไทยอาจจะมีสสร่วง กลียุคในอินเดียเกี่ยวเนื่องจากศาสนา ไทยตอนใต้ไข้หวัดนกระบาดเหมือนไฟลามทุ่ง เกิดพายุไต้ฝุ่นพัดถล่มกรุงเทพจนเกิดน้ำท่วมหนักสุดในรอบ 100 ปีต้องถือว่าจีนแผ่นดินใหญ่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเริ่มย่ำแย่ปีนี้เกิดวิกฤตภายในประเทศทำให้เศรษฐกิจเริ่มตกต่ำ ชาวนานับล้านต้องออกเร่หางานทำ นักศึกษาชุมนุมในกรุงปักกิ่งและเมืองต่างๆเรียกร้องประชาธิปไตย มีการประกาศกฎอัยการศึกอาจจะมีการเข่นฆ่าผู้คนจำนวนมาก ทางด้านของประเทศไทยนั้นชีวิตผู้คนต้องปิดปลงเหมือนใบไม้ร่วงเศรษฐกิจถดถอยชาวนากรรมกรมีหนี้สินจำนวนมากมีคนอดอยากล้มตายบุคคลสำคัญของประเทศไทยสุขภาพจะทรุดโทรมอย่างหนักเกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคจนผู้ร้ายชุกชุมอุบัติเหตุใหญ่ๆมีเกิดขึ้นตลอดแทบจะทั้งเดือนมีการตายหมู่ทั้งทางรถยนต์ทางเรือและทางเครื่องบินอีกครั้งสำหรับทางด้านการเมืองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สสร่วงหล่นบุคคลในเครื่องแบบจะมีบทบาทคึกคักขึ้นเศรษฐกิจถดถอยเงินฝืดเคืองชาวนากรรมกรมีหนี้สินจำนวนมากมีคนอดอยากล้มตายเขมรและพม่าศัตรูภายนอกจะแสดงบทบาทระรานยั่วยวนโทสะมากขึ้นโดยอาศัยสถานการณ์อันยุ่งเหยิงภายในเป็นเหตุรอบบ้านตามชายแดนจะเกิดความปั่นป่วนทั่วโลกจะเกิดสงครามจลาจลอาจจะมีผลกระทบมาถึงเราบ้างเราควรจะวางตัวเป็นกลางไม่ควรเข้าข้างฝ่ายใด เดือนกันยายนปี 2565 ตึกใหญ่ในเมืองกรุงระวังแผ่นดินไหวไฟไหม้ปลายเดือนอาจจะมีผู้คนเสียชีวิตมากสงครามประเทศทางตะวันออกกลางสำแดงความโหดร้ายกลืนกินชีวิตผู้คนโรคระบาดเริ่มระบาดร้ายแรงและกลายพันธุ์เป็นโรคติดต่อไปทั่วโลกตั้งแต่ต้นเดือนไทยจะคับขันและเผชิญหน้าต่อวิกฤตการณ์ของโลกอย่างหนักหน่วงที่สุดจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของไทยในกรุงเทพตึกสูงจะพังทลายถนนหนทางเสียหายเกิดไฟไหม้ทั้งเมืองผู้คนระส่ำระสายและมีแต่เสียงร้องโหยหวนเป็นโศกนาฏกรรมรุนแรงรัฐบาลจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญกับหน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจต่างๆที่ก่อวอร์ดขึ้นเกิดความวุ่นวายโกลาหลเป็นระยะที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นอันตรายและควรจะเพิ่มการคุ้มครองให้มากเป็นพิเศษรัฐบาลประกาศขึ้นภาษีทุกประเภท และในช่วงปลายเดือนประเทศไทยจะเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินทรุดแผ่นดินแยกแผ่นดินถล่มไปทั่วทุกจังหวัดบ้านเรือนตึกรางบ้านช่องเสียหายโดยเฉพาะในกรุงเทพตึกทรุดตึกสูงระฟ้าถล่มลงมาจำนวนมากมีผู้คนและสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตจำนวนมากดูน่าอเนจอนาถเป็นที่สุดเกิดพายุครั้งรุนแรงเป็นภัยธรรมชาติสุดหฤโหดแหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่ได้พังทลายไหลลงมาท่วมบ้านเรือนผู้คนสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากไหลลงมาถึงกรุงเทพและกรุงเทพได้จมใต้น้ำเป็นเวลานาน เดือนตุลาคมปี 2565 เตือนน้ำท่วมแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องพายุโซนร้อนห้ามวางใจอุบัติภัยทางน้ำอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อประเทศฝั่งตะวันออกกลางพึงระวังสงครามลุกลามอย่างรวดเร็ว จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ภัยธรรมชาติจะยังคงคุกคามต่อไปอีก อุบัติเหตุใหญ่ๆเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่พ้น ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือ ต่อเลยมาจนถึงกรุงเทพ จะเกิดต่อเนื่องหลายครั้ง และแต่ละครั้งก็ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ต้นเดือนจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ของเมืองไทยมากกว่าที่เคยมีมา น้ำท่วมครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือต่อเลยมาจนถึงกรุงเทพ กรุงเทพน้ำจะท่วมอย่างรุนแรง จนจะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียว อุบัติภัยทางน้ำทางอากาศกับเรื่องแทรกซ้อนต่างๆทยอยกันเข้ามาโดยไม่ว่างเว้น เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ไม่น่าไว้วางใจ พายุโซนร้อนผ่านภาคกลางและตอนใต้ของไทย สร้างความเสียหายไปทั่ว ถนนสะพานทางรถไฟ เขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ และสาธารณูปโภคถูกทำลายสิ้น บุคคลสำคัญของประเทศสุขภาพจะทรุดโทรมอย่างกระทันหัน ถือว่าสูญเสียครั้งสำคัญของบ้านเมือง หุ่นตกแบบท้องร่วง เดือนพฤศจิกายนปี 2565 เป็นเดือนที่ไทยต้องพบเจอกับภัยธรรมชาติคุกคามอย่างหนัก ทั้งบก น้ำ และอากาศ ระวังแถบเพื่อนบ้านได้รับผลกระทบด้วย เตือนเดือนนี้ผู้นำห้ามประมาท นับว่าเป็นเดือนสุดหฤโหดสุดวิปริตที่แท้จริงสำหรับคนไทย เพราะจะเกิดภัยธรรมชาติครั้งรุนแรงที่สุด สูญเสียผู้คนมากมาย แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่จะพังทลาย น้ำจะไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ เหมือนปีก่อนๆ ทั้งจังหวัดทางภาคเหนือและทางภาคอีสาน มีผู้คนล้มตาย เพื่อนบ้านจะก่อกวนและสร้างความเดือดร้อนน่ารำคาญใจให้แก่เราตลอดทั้งเดือน บุคคลถืออาวุธจะมีบทบาทบ้านเมืองยังอยู่ในระยะหน้าสิวหน้าขวาน การเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้ก็จะยังมีอยู่ จะมีผู้ก่อความวุ่นวายภายในอย่างรุนแรง บ้านเมืองจะเป็นอัมพาตชั่วระยะหนึ่ง ประเทศไทยจะถูกก่อวินาศกรรมอย่างหนัก ประเทศไทยก็ถูกตรึงด้วยตราบาปเคราะห์ที่มุมสามเหลี่ยม โดยมีดาวอาทิตย์เป็นตัวเสริมให้ครบมุม ดังนี้ สิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นสภาพเหตุการณ์ภายในเป็นที่น่าวิตก อาจจะปั่นป่วนหรือมีผู้ยุยงให้วุ่นวายได้ อาจจะมีการประสานงากันบ้างกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเดือนอันตรายจะเกิดภัยธรรมชาติที่หฤโหดที่สุด อุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้นทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เครื่องบินภายในประเทศจะตก สูญเสียชีวิตผู้คนจำนวนมาก และในวงการเมือง บุคคลในเครื่องแบบจะมีปัญหาขัดแย้งอย่างรุนแรง ผู้มัวเมาอำนาจจะแสดงอำนาจโดยไม่เป็นธรรม สรุปแล้ว ดวงดาวในเดือนนี้มีลักษณะวิปริตอาเพศ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบจะประมาทมิได้ ส่วนทางด้านเศรษฐกิจผู้นำรัฐบาลจะต้องเผชิญกับปัญหาทุกเข็น เศรษฐกิจตกต่ำ หุ้นตกแบบท้องร่วง ประชาชนจะประสบกับภาวะเงินฝืด สินค้าราคาถีบตัวสูงขึ้น ยังไม่มีมาตรการอันใดมาหยุดยั้งไว้ได้ ปลายเดือนเกิดพายุไซโคลนลูกใหญ่พุ่งเข้าไทยอย่างร้ายแรงกว่าครั้งใดๆ ที่ผ่านมาโหมเข้ามาทางภาคกลางรวมถึงกรุงเทพน้ำจะท่วมอย่างหนัก ในเดือนธันวาคมปี 2565 ทั่วโลกจะมีภูมิอากาศแปรปรวน ในยุโรปบางประเทศจะร้อนจัด เพราะเกิดจากคลื่นความร้อน ทำให้อากาศร้อนที่สุดในรอบ 100 ปี ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก และในบางประเทศก็จะหนาวจัดจนทนอยู่ไม่ไหว หิมะจะตกโปรยปลายลงมาขาวโพลนไปทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ปัญหาเพื่อนบ้านจะก่อกวนและสร้างความขมขื่นใจให้แก่เราตลอดทั้งเดือน หุ้นไทยตกต่ำที่สุด ยังไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้ วิกฤตทางภาคใต้ไม่มีท่าทีว่าจะสงบลงได้ กลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องให้องค์กรโลกมาช่วยเหลือ มีอุบัติภัยทางอากาศหลายครั้งในต่างประเทศ ศีลธรรมของโลกจะตกต่ำอย่างหนัก ฝ่ายมิจฉาชีพจะคุกคามสวัสดิภาพของสุจริตชนอย่างรุนแรง หมายถึงความวิปริตของโลก ยุโรปจะมีเขาให้เห็นว่าองค์การตลาดร่วมจะวิปริตถึงแก่การแตกแยกกันได้ ขอขอบคุณ นอสตราดามุสเมืองไทย